โอ้ไอ้เหี้ยมีสองคน ชีวิตของจอร์จเกิดมาก็ต้องหาปืน เอาละวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักชีวิตของจอร์จนะ จอร์จนั้นชอบใช้ปืนอูซี่เป็นชีวิตจิตใจ สิ่งแรกที่จอร์จต้องหานั่นคือนี่แหละครับผมกระสุนแล้วก็เสื้อเกราะเล็กๆน้อยๆ เอาล่ะตอนนี้จอร์จกำลังจะไปลุยแล้วศัตรูข้างหน้าไม่ขนามือจอร์จเท่าไหร่เอ้ยเห็นละจอร์จเห็นละจอร์จเห็นไกลๆโอ้ดูนั่นสิพวกเขาใช้ลูกซองยิงกันมาละจอร์จเล็งละเอ้ยอ๋อข้างหน้ามีอีก จอร์จเล็งจอร์จเอาตัวไหนดี โอ้จอร์จยิงน็อกไปหนึ่งตัว ไม่น่าเชื่อจอร์จทำได้อีกตัวหนึ่งเฮ้ยเจ้าปั๊บเหลี่ยมซิกเฮ้ยเจ้าครับ อ๋ออยู่ข้างนอก เอ้ยโอ้โหลูกซอง เกือบเหลาหน้า จอร์จเกือบโดนเหลา เรียบร้อยครับ จอร์จ loot จอร์จหาศพที่ยิงเมื่อกี้อยู่ไหนวะอ๋อข้างหน้านี่เอง โอ้ยโอ้ก็ยิงพา เฉียดฉิว จิ้วหลิว จอร์จหมอบจอร์จฟาร์ม จอร์จเน็ต ping เล็กน้อยแต่จอร์จก็ยังเก็บของได้อยู่ เอาละตอนนี้จอร์จพร้อมแล้วที่จะโอ้ย อยู่ข้างหน้า AK จอร์จหยิบ AK มา นั่งแล้วก็เล็ง เรียบร้อยเห็นไหม จอร์จมาพร้อมกับวิธีการรบแบบดั้งเดิมสมัยอียิปต์ โอ้มีหมวกแอนแมนด้วยเอาล่ะตอนนี้จอร์จกำลังจะไปเก็บปืน ไอ้โอ้เชี่ยโอ้โอ้ลูกซอง เฮ้ยยา โอ้โอ้กูตายเฮ้ยยาโอ้ โอ้ยมึงดูเลือดจอร์จ จอร์จปั๊มยา จอร์จมองไม่เห็นใครเลยโอ้ ข้างหน้าข้างหน้า อุ้ย อุ้ย เหี้ยสงครามเวียดนามยังไม่โหดขนาดนี้ และชีวิตของจอร์จก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง